ค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือผักสะเดาเด้อค่ะ ผักสะเดา หนูนิดไปเก็บมาค่ะพี่น้อง สิมาลวก จะเอามาลวกไว้กินกับป่น อันนี้สิลวกใส่หม้อกระทะนี่แหละค่ะพี่น้อง เอากระทะนี่ใส่น้ำเกลือแล้วเด้อค่ะ เอาเกลือใส่แล้ว บัดนี้สิลวกตั๊ว บัดทีนี้เอาผักกะเดาลงลวกกินกับป่น กับแจ่ว กับบองปลาแดกค่ะพี่น้อง ผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บเพิ่นว่า กินกับลาบงัวก็แซ่บ ลวกแหน่จักหน่อย คันบ่ลวกก็สิย้านแบบว่ามีรสชาติขมจั่งซี้แหม เพราะว่าต้นนี้ก็บ่ แบบว่ากินได้อยู่ แต่หั้นแบบว่าบ่ขมเกินไป บ่มันเกินไปแหมค่ะ นี่ ใส่ละเนาะ บัดทีนี้ เดี๋ยวเด้อ จะเอาทัพพีคนลงแล้ว ว่าหั้นเหลียวหาทัพพี ผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บเพิ่นว่า จะลวกกินกับป่นกับแจ่วกับบองปลาแดกพี่น้อง กินกับลาบงัวก็แซ่บจ้ะ ลวกเด้อ บ่แม่นต้ม <laughs> แต่กี้หนูนิดบ่รู้จักเนาะ หนูนิดเอาซะจนว่าเปลี่ยนสี มันบ่แม่นลวกแล้ว แบบนั้นเป็นต้มแล้วเนาะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ จักหน่อยก็สิเอาขึ้นแล้ว เอาแช่น้ำเนาะ บัดทีนี้ก็สิเอาแช่น้ำ ตักขึ้นก็สิเอาแช่น้ำตั๊ว บ่ให้ขม ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ เบิ่งคลิปจบแล้วก็เลย ให้พี่น้องซอยกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ